ส่องชีวิตสาวใหม่คนสนิทหนุ่มกะลาเพิ่งหย่ากับอดีตสามีพร้อมไลฟ์สไตล์หรูหรา จากกรณีที่หนุ่มกะลาได้ออกมาไลฟ์สดประกาศว่าตนได้แยกกันอยู่กับจูนภรรยามานานถึง 2 ปีแล้ว ภายหลังโดนอักษรย่อนักร้องซอฟต์ร็อกควงภรรยาน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่นซ้ำรอยภรรยาหลวง โดยหนุ่มก็ได้เผยว่า 2 ปีที่ผ่านมาเงินทั้งหมดยกให้ภรรยา 100% และ 2 วันที่ผ่านมาก็เพิ่งได้คุยกับภรรยาเรื่องจะจัดการหย่าสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ พร้อมขอไม่ลงรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของครอบครัว ล่าสุดโลกออนไลน์ก็ได้ขุดซ้ำถึงประวัติของสาวคนสนิทคนนี้นะคะ ซึ่งคาดว่าเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 65 สาวคนนี้ได้ออกมาโพสต์ว่าได้หย่ากับอดีตสามีแล้วค่ะ และเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่จูนเพ็ญชุลีเริ่มตามโพสต์ด่าต่อว่าร่ายยาวมาเรื่อยๆ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของเธอและหนุ่มกะลาก็ไม่มีทีท่าว่าจะต้องปกปิดแม้แต่น้อยนะคะ มีรูปของทั้งสองคนไปทานอาหารด้วยกัน2 ต่อ 2 นั่งรถด้วยกัน และในทริปญี่ปุ่นที่ผ่านมา เธอก็ลงคลิปกินเนื้อย่างกับไข่ดิบค่ะ พร้อมทั้งมีเสียงที่คล้ายกับเสียงของหนุ่มกะลาโผล่ขึ้นมาเบาๆในคลิปนะคะ พูดว่าอร่อยไหมครับ นอกจากนี้เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เธอเองยังเคยลงคลิปอวดกระเป๋าแบรนด์เนม โดยในตอนแรกจะเปิดตัวด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมที่อยู่ในมือถือก่อน บอกว่าอยากได้ก็เลยซื้อ ก่อนที่จะโชว์สะพายกระเป๋าแบรนด์เนมหลายยี่ห้อค่ะ ทั้ง Hermes 2 ใบราคา 500,000 และ 600,000 บาท Chanel รุ่น Boy ราคา 200,000 บาท และ Chanel รุ่น Chanel Classic Flap Bag ราคา 300,000 บาทค่ะ รวมถึงยังมีนาฬิการาคา 2.3 ล้านบาท กระเป๋าหลุยส์วิตตองราคาหลายแสน ก่อนจบที่สุดท้ายเธอได้เอาแบรนด์เนมมาแขวนไว้เต็มตัวไปหมดค่ะ นอกจากนี้ยังมีโพสต์จากสาวคนนี้นะคะ ที่ได้ลงรูปของเธอกำลังนอนนุ่งผ้าขนหนูอยู่ และข้อความที่เหล่าเมียหลวงอ่านแล้วต้องสะเทือนค่ะ บอกว่า ความสุขของคนอื่นคืออะไรเราไม่รู้ แต่ความสุขของเราคือการได้อยู่นอนกอดคนที่เรารัก คนที่เขาเลือกและรักเรา ฝันดีค่ะ